สวัสดีครับ นักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนการใช้งานระบบการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ซี อาร์ เอ็ม เอส ทู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ วิธีการใช้งานนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้นักเรียนเปิดเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ Explorer หรือว่า Google Chrome นะครับ นักเรียนสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ คุณครูจะใช้ Google Chrome นะครับ วันนี้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าสู่ Google Chrome แล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เว็บไซต์ ซี อาร์ เอ็ม เอส ทู นะครับ อาร์ เอ็ม เอส ทู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ กด Enter เข้าไปเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ นะฮะ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ นักเรียนสามารถคลิกนะครับ ตรง pop-up ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์เลยก็ได้นะครับ หรือนะครับ นักเรียนนะครับมาคลิกตรงนี้นะครับเมนูข้างบนเว็บไซต์นะครับ จะมีเมนูห้องเรียนออนไลน์นะครับ เมนูนี้นะครับ นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นระดับชั้นเลยนะครับ ทางโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ ได้จัดการเรียนการสอนอยู่สองรูปแบบนะครับ คือ หนึ่ง นะครับ เรียนในระบบออนไลน์นะครับ มีป สี่ ถึงป หก นะครับ สำหรับคนที่พร้อมและมีอุปกรณ์ในการเรียนนะครับ แต่คนที่ไม่พร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์นะครับ คุณครูจะมีชุดแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปทำที่บ้านนะครับ แล้วก็สองนะครับ ป หนึ่ง ถึงป สาม นะครับ คุณครูนะครับจะมีชุดแบบฝึกหัดให้ไปทำที่บ้านนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเข้าสู่หน้าห้องเรียนออนไลน์แล้วนะครับคุณครูจะยกตัวอย่างนะครับมาหนึ่งชั้นเรียนนะครับยกตัวอย่างเช่นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับนักเรียนก็กดเข้าไปเลยนะครับ ชั้นเรียนของตัวเองนะครับ เมื่อนักเรียนกดเข้ามาแล้วนะครับ จะพบหน้าตานะฮะหน้าเพจนี้นะครับ จะมีอยู่ห้าเมนูนะครับ ก็คือเรียนออนไลน์ ซี เอ็ม เอส ทู นะครับ คลังบทเรียน แล้วก็ Classroom นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งาน แล้วก็ชมสด ดี แอล ที วี นะครับ ให้นักเรียนคลิกนะครับ เรียนออนไลน์ ซี อาร์ เอ็ม เอส ทู นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีอยู่ ห้า เมนูเหมือนกันนะครับ ก็คือวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์นะครับ แล้วด้านล่างนะครับ จะมีตารางเรียนนะครับของนักเรียนนะครับ โดยจะระบุไปเลยนะครับว่าวันจันทร์นะครับ ของเดือนมิถุนายนนะครับ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ วันจันทร์ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ จะได้เรียนวิชาภาษาไทยนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ก็ตามวิชาที่กำหนดไว้ให้เลยนะครับ เวลาก็เก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกานะครับ ส่วนวันศุกร์นะครับ จะมี เรียนอยู่สองวิชานะครับ ก็ มีตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายนะครับ ตามตารางเรียนเลยนะครับ วิชาที่นักเรียนจะเรียนนะครับ ยกตัวอย่างวันจันทร์นะครับ วิชาภาษาไทยเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกานะครับ ให้นักเรียนไปคลิกที่วันจันทร์นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ วันจันทร์เนี่ยเราได้เรียนอยู่ วิชาเดียวนะครับ ก็คือวิชาภาษาไทยนะครับ ให้นักเรียน คลิกเข้าไปในวิชาภาษาไทยเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ระบบนะครับก็จะ ขึ้นมาสู่ของ Google Meet นะครับ Google Meet นะครับ จะเป็นการสอนแบบสดนะครับ ไลฟ์สดเลยนะครับ สอนนะครับ ให้นักเรียนกดเข้าร่วมไปเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนก่อนที่จะกดเข้าร่วมนะครับ ให้นักเรียนสังเกตดูมุมขวาด้านบนนะครับ นะครับ จะมีชื่ออีเมลของนักเรียนแล้วก็รูปโปรไฟล์ของนักเรียนนะครับ อีเมลนี้นะครับ ให้นักเรียนล็อกอินใช้อีเมลที่ทางโรงเรียนได้แจกให้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ก็คือ แอท ที เอส บี สอง เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ให้นักเรียนใช้อีเมลของโรงเรียนแจกให้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ กดเข้าร่วมเลยนะครับ เมื่อนักเรียนกดเข้าร่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทำไมของคุณครูขึ้นเป็นสีสีแบบนี้นะครับ เพราะว่าคุณครูนะครับ โน้ตบุ๊กของคุณครูนะครับ ไม่มีกล้องนะครับ คุณครูสามารถปิดกล้องได้นะครับ นักเรียนมาดูเมนูข้างล่างนะครับแถบปุ่มข้างล่างนะครับ จะมีปิดกล้องนะครับ กดปิดกล้องนะครับ แต่ถ้า โน้ตบุ๊กของนักเรียนนะครับ หรือว่าสมาร์ทโฟนของนักเรียนเนี่ย มีกล้องนะครับ นักเรียนก็จะเห็นหน้าตาของตัวเองนะครับ นะนักเรียนสามารถปิดหรือว่าเปิดกล้องได้นะครับ แล้วมาดูตรงเสียงตรงนี้นะครับ นักเรียนสามารถปิดไมโครโฟนนะครับ ได้นะครับ การปิดไมโครโฟนนะครับ ก็เป็นการไม่รบกวนนะครับในขณะเวลาที่ครูได้ทำการสอนนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าสู่นะครับ Google Meet แล้วนะครับ นักเรียนจะต้องทำตามกฎกติกาการใช้ Google Meet นะครับ ตามที่คุณครูผู้สอนนะครับ เป็นผู้กำหนดและออกคำสั่งให้นักเรียนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายนะครับคร่าวๆนะครับ การใช้งาน Google Meet นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือปิดไมโครโฟนก่อนเลยครับ อันดับแรกนะครับ กล้องไม่จำเป็นต้องปิดนะครับ เปิดไว้นะครับ แล้วนักเรียนมาดูตรงมุมขวาด้านบนนะครับ ตอนนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นนะครับ มีผู้คนนะครับอยู่จำนวนหนึ่งคนนะครับ ก็คือ ตัวของนักเรียนหรือว่าตัวของครูนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทำการ เพิ่มคนเข้าไปห้องเรียนนี้นะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ มีนักเรียนนะครับเข้ามาเรียนนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งคนตอนนี้ นะครับ ก็มีคนอยู่ในห้อง มีตตอนนี้นะครับ อยู่สองคนนะครับ ก็มีหนึ่งเป็นครูนะครับสองเป็นนักเรียนนะครับ ถ้ามีนักเรียนเข้ามาหลายๆคนนะครับ ก็จะขึ้นเรียงลงมาข้างล่างนี้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาสิบคนก็ขึ้นสิบคนเลยนะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูกลับมาคลิกตรง ที่หน้าของคุณครูนะครับ ก็จะ ขึ้นนะครับในหน้าจอของคุณครูนะครับ ถ้าคลิกที่หน้าจอของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็ขึ้นที่ หน้าจอของนักเรียนนะครับ ตอนนี้ครูได้ปิดกล้องเอาไว้นะครับ ถ้านักเรียนเปิดกล้องนักเรียนก็สามารถเห็นหน้าตาของตัวเอง แล้วก็หน้าตาของคุณครูได้นะครับ โอเค นะครับ ตรงของแชทนะครับแชทเนี่ยนะฮะนักเรียนสามารถ คลิกพิมพ์นะครับ คำถามหรือว่าทักทายคุณครูได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณครูจะพิมพ์สวัสดีครับนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อความก็จะขึ้นนะครับ นักเรียนทั้งหมดนะครับ ถ้า พิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ จะขึ้นโผล่ ด้านข้างตรงแชท ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้กลับมาที่บุคคลนะครับ สมมติครูไปดูของนักเรียนนะฮะหรือนักเรียนมาดูของครูนะครับ แล้วกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ก็ เข้าดูวิดีโอของนักเรียนนะครับ โอเค อ่า นะครับ อันนี้ตอนนี้เปิดกล้องนะครับคุณครูได้เปิดกล้องนะครับ ก็เห็น นะครับ กล้องนะครับ ส่องไปทางทิศทางไหนนะครับ ก็เห็นหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วคุณครูจะปิดกล้องก่อนนะครับอ่ะ ตอนนี้กลับมาที่หน้าของครูนะครับ ให้นักเรียน เมื่อเวลาคุณครูสอนครับ ให้นักเรียนกดที่นะครับ ชื่อของคุณครูนะครับ หน้าของคุณครูนะครับ นักเรียนจะเห็นวิดีโออ่าวิดีโอนะครับ ที่คุณครูได้สอนนะครับ ต่อไป ในส่วนของข้างล่างนะครับ ตอนนี้คุณครูขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับอ่าก็จะเห็นรูปของคุณครูแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มาดูในเมนูข้างล่างนะครับ อ่า อ่า จะมีอยู่สามจุดตรงนี้นะครับ สามจุดตรงนี้นะครับ เมื่อคุณครูคลิกบันทึกการประชุมนะครับ กดยอมรับนะครับ คุณครูจะทำการบันทึก นะครับ วิดีโอในขณะ ที่คุณครูได้ทำการสอนนักเรียนนะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้ให้นักเรียนได้มาดูย้อนหลังนะครับ หรือเอาไว้ให้สำหรับคนที่มาเรียนออนไลน์สดนะครับ ไม่ทัน นะครับ นักเรียนสามารถกลับมาดูได้นะครับ โดยมีอยู่สามช่องทางนะครับ หนึ่งก็คือ Google Meet นะครับ ตรงนี้แล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube ของโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเอาลิงก์ไว้ให้นะครับ หลังจากที่สอนเสร็จนะครับ อ่าแล้วก็คุณครูเนี่ย เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางครับ ก็เป็น Classroom นะครับ Classroom คุณครูจะเก็บวิดีโอในการสอนเนี่ยไปไว้ใน Classroom วิชานั้นๆนะครับ ที่นักเรียนได้เรียนนะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปนะครับ นักเรียนสามารถเปลี่ยน Layout นะครับ ดูหลายๆจอนะครับ จะขึ้นเต็มเต็มจอเลยตอนนี้นะครับ มีคนเรียนอยู่สองคนนะครับ ก็เลยเห็นแค่สองคนนะครับ ถ้ามีคนเรียนอยู่หลายคนเนี่ย นักเรียนจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของ อการเปลี่ยน Layout ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คุณครูก็ขอ กลับมาแบบนี้นะฮะ คลิกที่หน้าจอของครูนะครับ เมื่อคุณครูนำเสนองานนะครับ คุณครูก็มาคลิกที่นำเสนอทันทีนะครับ นักเรียนสามารถนำเสนอได้นะครับ ก่อนที่นักเรียนจะนำเสนอเนี่ย นักเรียนต้องได้รับอนุญาตจากคุณครูนะครับ ให้นำเสนองานนะครับ นักเรียนอย่าคลิกนำเสนองานมั่วๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนักเรียนจะไม่เห็นนะครับคุณครูสอนนะครับ อันนี้คลิกนำเสนอนะครับ คุณครูเลือกหน้าจอทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ แชร์ นักเรียนก็จะเห็นคุณครูนะครับสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอนใช้โปรแกรมอะไรต่างๆนะครับ หรือ PowerPoint นะครับ ก็ได้นะครับ นักเรียนจะเห็นหน้าตาที่คุณครูสอนหมดนะครับ ตอนนี้ ก็หยุดการแชร์นะครับ นักเรียนก็จะไม่เห็นนะครับ ครูก็จะกลับ มาที่ Google Meet นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จนะครับ ให้นักเรียนกดออกจากการโทรนะครับ เหมือนกับเราวางโทรศัพท์นั่นเองนะครับ กดวางไปเลยครับ จากนั้นก็ กดออกไปเลยครับ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จนะครับวิดีโอนะครับ ทุกวิดีโอนะครับจะเก็บมาที่คลังบทเรียนนะครับ นะฮะเมื่อนักเรียนเรียนวิชาไหนนะครับวิดีโอก็จะเก็บตามวิชานั้นนักเรียนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ สามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จนะครับ นักเรียนสามารถคลิกเข้า Classroom นะครับ ตามที่คุณครูได้สั่งงานนะครับ Classroom ก็คือ Google Classroom นั่นเองนะครับ นักเรียนสามารถคลิกเข้าไป Google Classroom แล้วก็เข้าไปห้องเรียนวิชานั้นๆ เพื่อ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะส่งงานตามที่คุณครูได้มอบหมาย หรือศึกษาเนื้อหาใบความรู้เพิ่มเติมนะครับใน Classroom ได้นะครับ แล้วก็วิดีโอ ก็อยู่ใน Classroom เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ นะฮะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ เมนูคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานก็เป็นการใช้งานเข้าสู่ระบบห้องเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็การใช้งาน Google Classroom แล้วก็ Google Meet นะครับ ทั้งในสมาร์ทโฟนและ คอมพิวเตอร์นะครับ จะอยู่ในตรงนี้หมดเลยทั้งวิดีโอแล้วก็เป็น paper นะครับ ให้นักเรียนได้อ่านวิธีการใช้งานได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ชมสด ดี แอล ที วี นะครับ นักเรียน สามารถเข้ามาดูได้นะครับ เพื่อที่ ใช้เป็นในความรู้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ จากที่ทางโรงเรียนของเราได้สอนไปนะครับ ในระบบเรียนออนไลน์ ซี อาร์ เอส ทู นะครับ สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับ คุณครูจะมีคลิปวิดีโอสอนการใช้ทั้งระบบ Android และ iOS ให้นะครับ การใช้ Google Meet แล้วก็ Classroom แล้วก็ระบบห้องเรียนออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ และ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถาม หรือมีการติดขัดอะไรนะครับ ก็สามารถสอบถามคุณครูประจำชั้นของนักเรียนได้นะครับ สวัสดีครับ